พูดถึงนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ชัยภูมิใช่ไหมนะครับไปให้กำลังใจแล้วก็ไปมอบถุงยางชีพที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับติดตามบรรยากาศนะครับจากคุณศิริวัฒน์
ค่ะ
รักสัตย์ครับรายงานสดมาจากวัดชนะวิหารครับเชิญครับ
ค่ะคุณณชพงศ์คุณวรพรคะอำเภอจตุรัสถือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ยังมีระดับน้ำท่วมขังอยู่นะคะโดยเฉพาะที่หลังวัดชนะวิหารที่นายกรัฐมนตรีมาลงพื้นที่ในวันนี้นะคะมี5หมู่บ้านที่ยังมีน้ำท่วมขังบ้านอยู่ค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันแล้วก็ย้ำถึงมาตรการที่จะเยียวยาให้กับประชาชนนะคะว่าจะเร่งเยียวยาให้กับประชาชนโดยเร็วที่สุดค่ะแต่ไม่ขอยืนยันนะคะว่าน้ำท่วมปีนี้จะหนักเหมือนปี 2554 หรือเปล่าค่ะเพราะว่าจะไปถามฟ้าถามฝนก็ไม่ได้ทุกอย่างอยู่ที่ สถานการณ์ที่จะพัดพาพายุเข้ามาในประเทศไทยค่ะ ไปดูบรรยากาศก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะมาลงพื้นที่ที่อำเภอจตุรัสนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการบินสำรวจสภาพอ่างเก็บน้ำเชียงไกลที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าอ่างเก็บน้ำแตกนะคะนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าไม่ได้แตกแต่เพียงเป็นทำนบชำรุดค่ะซึ่งหลังบินสำรวจเสร็จนะคะก็ได้สั่งการให้เร่งซ่อมแซมให้เสร็จภายใน7วันค่ะแล้วก็ได้สั่งให้ทหารเข้าไปช่วยอพยพประชาชนขนย้ายสิ่งของขอให้ประชาชนในพื้นที่ได้เฝ้าติดตามการแจ้งเตือนต่างๆอย่างใกล้ชิดเพื่อจะได้ปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องค่ะ และหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้ไปตรวจเยี่ยมประชาชนในอำเภอเมืองชัยภูมิแล้วนะคะนายกรัฐมนตรีก็เดินทางมาที่วัดชนะวิหารอำเภอจตุรัสที่ก่อนหน้านี้ถือเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่มีระดับน้ำท่วมสูงค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะระดับน้ำลดลงจนชาวบ้านกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติบางพื้นที่ค่ะ พลเอกประยุทธ์ก็ได้กล่าวระหว่างพบปะกับประชาชนว่าอุทกภัยในครั้งนี้นะคะแม้จะสร้างความเสียหายให้กับประชาชนแต่ก็ยืนยันว่ารัฐบาลจะไม่ทิ้งใครค่ะและก็จะดูแลเยียวยาส่วนเรื่องพืชผลการเกษตรหลังจากนี้จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการปลูก นายกรัฐมนตรีมาในวันนี้นะคะก็มาให้กำลังใจกับคนไทยทุกคนโดยเฉพาะชาวอำเภอจตุรัสไปฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
เราต้องมีความเป็นไทยของเราคือสังคมครอบครัวเข้าใจไหม จะแตกแยกกันไม่ได้ครอบครัวลูกหลานอะไรระวังหน่อยนะเข้าใจไหม วันหน้าลูกก็ต้องดูแลเรา ตรงนี้ส่วนใหญ่เราต้องดูแลลูกก็ยังไม่รู้กันแต่วันหน้านายกก็จะหางานหาการให้มันดีขึ้น รักทุกคน จ้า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  อยู่นานไปด้วยกันนะอายุยืนยาวนะ อายุยืนยาวนะอยู่นานด้วยกันนะ อยู่ด้วยกันใครอายุมากก็อายุเป็นร้อยไป นะแข็งแรงด้วยนะ ระวังโควิดด้วย
จากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ได้เดินลุยน้ำนะคะไปมอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้านที่อาศัยอยู่หลังวัดชนะวิหารค่ะที่บ้านเรือนยังมีน้ำท่วมขังอยู่อีก5หมู่บ้านและก็ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางกลับนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะโดยย้ำว่ามาตรการต่างๆทั้งเรื่องของการเยียวยาประชาชนใน3จังหวัดที่ประสบกับอุทกภัยนะคะก็จะเร่งเยียวยาให้อย่างเต็มที่ค่ะส่วนปริมาณน้ำในเขื่อนเจ้าพระยาที่คาดว่าอาจจะเพิ่มมากขึ้นนั้นนะคะตอนนี้ก็กำลังติดตามเพื่อจะให้พร่องน้ำออกทางด้านข้างทั้งลุ่มจังหวัดที่เป็นลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะคะแต่ตอนนี้ปริมาณน้ำที่ระบายออกจากเขื่อนเจ้าพระยาก็ยังไม่เกิน 2,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะและก็ขึ้นอยู่กับว่าจะมีพายุเข้ามาอีกหรือไม่ค่ะแต่ตอนนี้ก็ได้เตรียมเครื่องสูบน้ำระยะไกลไว้สูบน้ำได้ไกลถึง10 กิโลเมตรและไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้นะคะยืนยันว่าและไม่ขอยืนยันนะคะว่าปีนี้น้ำจะท่วมเหมือนปี 2554 หรือไม่เพราะทุกอย่างไม่มีความแน่นอนค่ะจะไปถามฟ้าถามฝนก็ไม่ได้วันนี้ประชาชนต้องปรับตัวเพื่อให้อยู่ให้ได้โดยที่ไม่ต้องโทษใครค่ะ ค่ะคุณณัชพงศ์คุณวรพรคะวันนี้การลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะที่อำเภอจตุรัสไม่มีกลุ่มที่มาต่อต้านนายกรัฐมนตรีนะคะตามที่เหมือนอย่างที่ในอำเภอเมืองที่มีกลุ่มราษฎรไปชูป้ายต้อนรับนายกนะคะ ส่วนเรื่องมาตรการของการรักษาความปลอดภัยก็เป็นไปอย่างเข้มงวดค่ะวันพรุ่งนี้นะคะนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจ ลงพื้นที่ต่อนะคะไปตรวจที่ท่าน้ำนนท์ค่ะถึงสถานการณ์แล้วก็ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะทั้งหมดคือบรรยากาศของการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีที่วัดชนะวิหารอำเภอจตุรัสจังหวัด
ครับ
ชัยภูมิค่ะศิริวัณรักษัตริย์
ค่ะ
ครับ
ค่ะไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณสิริวัลค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับไป